เดินไปทับเลข6นั่นดิ
ตัวใดบ่ชัดก็ลบออกโลดปู่
สุดแล้วดิ
ฮะ
สุดแล้วตัวนี้ ก็ไม่
ตัวใหม่ได้พอ อ๋อซอยกันเบิ่งน้ำกันนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะนี่แอดทอเฮ็ดเป็น2คลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าสิเป็นคลิปเดียวมันสิยาวเกินไปนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้เป็นคลิปที่2ค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดอยากเบิ่งเริ่มต้นก็ย้อนไปเบิ่งคลิป1เด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่คลิป1คลิป2ค่ะ เขียนงามๆเด้อปู่เด้ออีพ่อเด้อ
มันขาดตอนมันได้ยอดขึ้นบ่ แม่นอีหลีย้อนขึ้นใช่
ตัวสุดท้ายได้ไหม
บ่แม่นแตกกันแตกกันน้ำเนี่ยหมดแล้วเทียน
เทียนหมด
หมดแล้ว มันไม่แล้ว เอาทำไมละ บ่แม่นจ่ายแล้ว
ก็สิได้ เลขหนึ่งเลขหก
หกกับเก้าตัวเดียว
หกกับเก้าตัวเดียวกัน จะได้6169ว่าใช่ไหมเนาะพี่6169ตัวยาวนี่ว่าได้พอสามบ่พอ
ที่แรกถ้านางเบิ้งนี่เป็นหกแล้วก็มาสาม
ค่ะ
มันจะเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
หกตัวแรกหก
หก
สามแต่ว่าตัวยาวไปแม่นหยัง
หกนี่เป็นหลักหน่วยเนาะพอเนาะ
แม่น แตะเก่าหวะ
แต่เก่าเนาะ
ตัวลงก่อนล่ะเป็นตัวหลักหน่วย
ตัวลงก่อนเป็นหลักหน่วย
งวดมันออก
หกหลักหน่วย
7 8 7 6มันแปดลงก่อนแล้วก็มาหกมาเจ็ด ตัวลงก่อนคือตัวแรกเลยล่ะตัวหลักหน่วย ยอดขึ้นไปเลยครับสามตัว
ค่ะเดี๋ยวเรา กำลังไปเอาสมุดมาจดไว้ก่อนพอเดี๋ยวสิลืม
อันนี้ตัวแรกนี่หนึ่ง ตัวสอง บ่หกกับเก้ามีตัวนี้แหละนี่รอบสอง
ค่ะ
ที่เป็นเลขล่าง
จะเป็นเลขล่างมันบ่ระหว่าง 61 69นี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับประมาณนี้เดี๋ยวโทรศัพท์มาทายกันก่อน
ค่ะ จะเป็น61 69เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ปู่เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็สิฮู้ว่าเฮาได้ตัวใดเลยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสวดอยู่เทิง อาสมเพิ่นพุ่นพี่น้องค่ะปู่ก็สวดอยู่เทิงอาสมเฮามานั่งเดียวเลขอยู่ทางล่างมันทายเพิ่นเดียวเลขให้อยู่ทางล่างพี่น้องค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะปู่นั่งสวดอยู่อาสมเพิ่นพุ่นเด้อค่ะ ค่ะเพิ่นเป็นปู่ฤาษีค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เป็นพระโดยตรงนะคะเพิ่นก็บวชเป็นปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษีโลก โอเค
นั่นสาม หยัง
อืม
329บ่6307มันโค้งคือเลขในหันบ่ตัวคิดว่าหยังในโค้งในนี่
อืม โอ้ แต่ว่าเบิ่งเป็นที่ชัดเจนนี่ก็สิเป็น
เป็นหกแล้วก็เป็นสามที่สองอ่ะ
มีหกก็หนึ่ง
ตัวที่สามนี่สงสัยบนหนึ่งกับเจ็ด
เบิ่งใส่หัน
ว่า
มีหกบ่นั่น ในฟิล์มมันน่ะแหมนั่นเนี่ยเจ็ดตัวมันมีหกบ่นั่น
บนหนึ่งกับเจ็ด วันนี้
ตัวเบิ่ง
มี
เรียกหนึ่งไทย
มาตัวเบิ่งมาแมันบ่ตัวใต้ตัวใต้ตัวใต้พุ่นเด้
แมนค่ะ ตัวนี้บ่ปู
อืมตัวเบิ่งเคยว่าตัวว่าหกมันบ่
ค่ะ ค่ะหก
ถ้ามาเบิ่งใส่นี่ถ้ามีหกดึงหกออกไป
อ๋อดึงหกออกไป
ดึงหกออกไป
โอ้ ดึงหกออกมา
แล้วตัวสองตัวเบิ้งคือหยังบันเบิ้งตัวแรกตัวเบิ้งคือหยัง
หก
บ่ลงตัวแรกคือหยัง
ให้พ่อลง ให้พ่อลงหกเนาะพ่อลงเนาะ
หก
หก
ตัวแรกโลกที่แรกก้อนหมูหก
หก
เป็นลักหน่วยปู
หก
หกหลักหน่วย
หกหลักหน่วยเขียนไปเท่าก้อนบ่เป็นหยังน้อยเขียนไปเท่าก้อนแล้วตัวสองเด้
อืม
ตัวสองสาม
มันมีสามบ่ในหัน ในตัวเขียนเจ็ดตัวนั้นมีบ่นั่น
มีค่ะ
มีตัว
ถ้ามีก็ดึงออกไปนั่นล่ะตัวสุดท้าย
ตัวที่สามนี่สงสัยบ่เก็ดกับหนึ่ง
มันมีเจ็ดบ่นั่น
มีค่ะ
ถ้ามีก็ดึงออกไปนะมันบ่มีหนึ่งล่ะอย่างในซองก็ซื้อไป637มาซื้อทำไม
อืม
บัดสองตัวมันมี หนึ่งไทยปู
หนึ่งไทยดึงออกไปหนึ่งไทยน่ะ จะซื้อสองตัวบ่ซื้อดึงออกไป
มันเป็นหนึ่งไทยดิปู หนึ่งไทยชัดเลยดิ หนึ่งไทยแล้วก็เป็นเลขเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืม
สงสัยสิเป็นเลขลาง
อืม
อืม
มันใจได้ละตัวนี้เพราะมันเป็นรุ่น ตัวลงก่อนคืออยู่ทางหน้า
ตัวมันมดนี่ลบก่อนบ่ ตัวมันมดนี่ลบก่อนบ่
ค่ะ
ตัวมันทับกันนี่ปู มันทับกันไหมตัวนี่ อยู่มองหางอันปลายเลขหกนี่ มองเลขหนึ่งนี่
อืมอืม
มันสิลงก่อนนี่เป็นเลขหก ต่อมาสิเป็นเลขสาม
อ๋อนั่นละ
ต่อมากวงจักเป็นเลขหยังตัวกวง
เอา ซื้อเท่านั้นล่ะ เนี่ยมันมีศูนย์ก็ซื้อใส่07เท่านั้นละหน่อย
อืม 07
กันไว้หนึ่งไว้เพราะว่าหนึ่งหนึ่ง
เออ 07
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
ศูนย์แม้ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหม
ศูนย์เออ
ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกัน
ศูนย์ เออ07เอ้ย 17
ก็ 17
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
อืม
อืม
ก็นั่นละ นั่นนี่แหละถ้าเบิ้งถ้ามางวดหน้าถ้ามาเบิ้งตัวบ่คิดในใจว่ามันโค้งคือเลขอีหยังในหันตัวมาเบิ้งเลขหลวงปู่ที่เขียนไว้นี่ ถือทั้งสามตัวสองตัวหกตัว เลขเจ็ดตัวนั่น
ค่ะ
ให้เขาเจ้าประซับเอาบอกญาติโยมเบิ่งว่าให้เบิ่งเอามันโค้งมันโค้งคือเลขอีหยังอยู่ในเลขเจ็ดตัวพวกเจ้าก็ดึงเลขตรงนั้นออกไป
ค่ะ
คือหกก็ดึงมีหกบ่ก็มีหกก็ดึงหกออกไป
ค่ะ
คือในใจว่ามีเจ็ดบ่มีเจ็ดกระโดดก็ดึงออกไป
อืม
คือว่ามีศูนย์ว่าก็โดดดึงไปก็ไปซื้อตามตัว
ค่ะเป็นสื่อตามที่เห็น
คือพวกทั่วโลก
ค่ะ
ที่เบิ้งเฟซตัวอยู่นี่
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ให้พากันไปบอกและได้เลขจากครูบาอาจารย์ มาจากบ้านใดมุมใดอำเภอใดจังหวัดใดในประเทศไทยนี่เด้
ค่ะ
ยอดมึง
อ๋อ
นั่นแหละมันหวนออก191991 เลขบนดิ
91
เลขครูบาอาจารย์ได้กระสร้างสมมติว่าทำลำไยกระสร้าง
ออกสามตัว
ค่ะ
นี่มันสูตรเดียวกันบ่นเขาเฮาใส่ว่างั้น
บ้านบะเง่ากระสร้าง
ค่ะ
ซุกซ่องที่ตัวไปมานี่
เดเมืองไทย ไอ้ปกติกันนี่เก้า
ค่ะ
เพิ่นให้เลขตัวใดตัวใดตัวใดมาตัวจำไว้ถ้าบ่มีอยู่ในเลข7ตัวนี่อย่าซื้อ
แล้ว
ค่ะ
จำคำไว้แม่น
ค่ะ
ถ้าแม่นว่าดัดทำมาได้ให้มา32ถ้ามี32อยู่ในหันซื้อของเขาเลย32นั่น
ค่ะอืม
ถึงหรอเด้
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าว่า เอามาแต่พุ่น ตัวแต่นี้มาใส่กระสังถ้าบ่คือเบิ่งอยู่ในเลข7ตัวถ้าบ่มีน่ะจะซื้อดิ
ค่ะ
บ่ออกอีหลี
ค่ะปู
ดูในถึงฮอด6ตัว
ค่ะ
ถึงฮอด3ตัว2ตัวบนล่างถึงหมดอยู่เห็นหน่อย
ค่ะ สาธุปู
แต่เบิ่งว่าบ่เสียปู่มึงว่าบ่เสียมันจำไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าปู่ฤาษีบุญมีมันบอกว่าหั่น
ค่ะ อย่าล็อกมันวะ
ว่าอย่าล็อก
อย่าล็อก
อย่าล็อกแล้วก็
ขอลองอย่าล็อกมันวะ
อย่าล็อกบอก ลูกพี่อย่าล็อกของอาตมาเด้
ค่ะ
ละยากอีกเพิ่นอีกมันเลขออกวันที่1บ่
หกกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ค่ะ เลขออกวันที่1 กันยา
เลขออกวันที่ 1กันยามึงมานี่
แต่ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ชัดเจนที่สุดมือนั้นมือสิกินข้าวต้มกันเลยล่ะ
ค่ะ
ถ้าหลวงพ่อมีบอกคือบอก17จังซี่แม่นบ่
ค่ะ
ตัวก็
ตัวท้ายมันเนี่ยหนึ่งหนึ่งไทย
17 จังซี่มึงคอยมาเบิ่งแล้วกูสิบอก
เก้ากับหกตัวเดียวกัน 16 19เลย
มือนั้น
ค่ะ
แน่นอนกันไว้
ซื้อขนมกินเลย
ซื้อขนมกินเลยอันบ่ปู
แม่น
เลขล่าง
อืม
กูอดกันมาโดนแล้วกูจะคลอดเรื่องอัน
16 19 เลย
ทูอัน
ยูทูบพรพารวย
กูทามึงตั้งแต่
ศูนย์ตัวใด
ปูน่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
งานมาหากูใช่เนาะจักเดือนมึงว่า
เป็นไปได้ที่กัน
ค่ะ
มอปีแล้ว
ค่ะ แมนอยู่ปูค่ะ
เบิ่งดูมึง งาน
มาพ่อจนได้เนาะปูเนาะพ่อจนได้
มึงนำ กูว่ามึงสิบ่พ่อกูอยู่บ้านพรซื้อมวนนอมันพรสวรรค์นอ
ค่ะ ค่ะ
มึงได้ขึ้นสวรรค์คือบ้าน